ยามสองคน มันแช่งด่ามาตลอดขณะเดิน ปล่อยมัน กษัตริย์พูดกับทหารยาม เมื่อเขาหยุดการประคองห่อของเหี่ยวย่นแก่ชรา เพราะมันดูเหมือนกับห่อของมากกว่าอย่างอื่น แวววาวจากดวงตาเป็นประกายและชั่วร้ายทั้งคู่ของมัน ส่องวาบเหมือนตางู ร่วงลงไปกองอยู่กับพื้น เจ้าจะทำอะไรกับข้าอิกโนซี มันหวีดเสียงถาม เจ้าอย่าบังอาจแตะต้องข้า ถ้าเจ้าแตะต้องข้า ข้าจะฆ่าเจ้า ตรงที่นั่งอยู่นั่นเลย ระวังอำนาจวิเศษของข้า อำนาจวิเศษของเจ้าไม่อาจช่วยชีวิตทวาลาไว้ได้ นางจิ้งจอกเฒ่า มันจึงทำร้ายข้าไม่ได้ เป็นคำตอบ จงฟัง ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ถ้าเจ้าพาไปดูห้องที่เก็บเพชร ฮ่าฮ่าฮ่า มันหวีดเสียงร้อง ไม่มีผู้ใดรู้ความลับ นอกจากข้า และข้าจะไม่มีวันบอก